ปีนี้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ ก็ขออวยพรให้ FC นะครับ ทั้งหมด ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวล ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2565 นะครับ สำหรับ ปี 2564 นะครับ ใครที่ มีอะไรที่มันแย่ที่มันดีไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปกับปี 2564 นะครับผม สำหรับปี 2565 ก็ผมขออวยพรให้ แฟนคลับโอ้ไม่ใช่แฟนคลับสิ Subscribe คนที่ Subscribe นะครับแล้วก็คนที่ติดตามนะครับ ให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ในปี 2565 นะครับเงินทองไหลมาเทมาให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับผม ก็สำหรับปี 2564 นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่ เลวร้ายที่สุดสำหรับผมนะครับ สำหรับผมก็คือ ชาวราศีเมษนะครับผม ซึ่งปีที่แล้วนี่ถือว่าตั้งแต่ถือว่าหนักนะครับตั้งแต่ เมษาที่แล้วนะครับ ปีในปี 2565 ก็ หวังว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะ สำหรับ ปีที่แล้วผมก็ หนักนะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับเอามาเริ่มใหม่กับปีนี้นะครับเริ่มใหม่กับปีนี้นะครับ แล้วก็ ก่อนอื่น นะครับผมอยากจะขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับผู้ที่ติดตามทั้ง182ท่านนะครับณวันที่31นะครับ31นะครับ เมื่อวาน30ไม่รู้ใครถูกหวยกันบ้างนะครับใครถูกก็ขอให้ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนผมไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่า เหมือนไม่มีดวงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทั้ง182ท่านนะครับ ในการเริ่มทำ YouTube ปีแรกนะครับของผม ครับผมเริ่มก็ประมาณปลายปลายธันวาปีที่แล้วนะครับ ธันวาปีที่แล้วนะครับก็ครบ1ปี ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับ ว่าจะมียอดซับอะไรเท่าไหร่นะครับ ในปีแรกผมแค่ว่า ผมขอแค่มีคนตามสัก100 คนนะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ ก็ ถ้า100 คนเนี่ยผมก็ถือว่าสำหรับคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ มีคนติดตามถึง100นี่ผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับไม่ได้มีเราไม่ได้เป็นคนที่มี อิทธิพลต่อ คนในสังคมให้คนอื่นติดตามนะครับแต่ว่า เราเริ่มทำช่องเนี่ยผมก็ ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนที่คอยติดตามนะครับ ถึง182ท่านก็คือเทียบก็ประมาณสัก 180% เนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับ ปีหน้าผมก็จะพยายาม อัดคลิปลงให้ได้เยอะๆนะครับผมนะครับ สำหรับปีนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ นะครับ FC ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ใครที่ไปเที่ยวปีใหม่กันก็ขอให้สนุกครับแต่ผมก็ ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ลูกไม่ค่อยสบายนะครับแล้วผมก็เพิ่งไปฉีด วัคซีน โควิด -19 มาเข็มที่2มา ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เมื่อวานก็ยังตึงๆอยู่ครับมึนๆอยู่ทั้งวันนะครับ ก็ปวดแขนนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลย อยู่บ้านก็เลยมาเฝ้าสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยนะครับ ไก่มันชอบมากินนะครับข้างหลังมันจะเป็น มันแก้วที่ปลูกไว้ตอน ออกพรรษาเนาะ เนี่ยครับ นี่ ตอนออกพรรษา ก็น่าจะอีกสัก 2-3 อาทิตย์ ก็น่าจะ ขุดได้แล้วนะครับ 2-3 อาทิตย์น่าจะขุดได้แล้ว แต่ว่าไก่นี่มันรู้ก่อนเราอีกนะครับ มันรู้ก่อนเราก็ มันก็เข้ามาเขี่ยแล้วก็ จิกกินหัวมันนะครับหัว ก็เลย วันนี้ก็เลย ไม่ได้อยู่หน้าคอมครับปกติผมก็ ทำงานอยู่หน้าคอมครับทำเว็บไซต์ทำอะไรไปนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่หน้าคอมก็ถือว่าหยุดพักเนาะ แล้วเราก็เลยมา เดินมาดูสวนกล้วยให้พ่อตาหน่อย นะครับ เพราะว่าไก่มันชอบมากินนะครับก็เลยซ่อมหนังกระติกไปด้วยนะครับ ซ่อมหนังกระติกไปด้วยนะครับเอาไว้ยิงไล่ไก่ นะครับ หนังกระติก มันขาดมันเขาเรียกว่าอะไรผุนะครับผุ หนังกระติกทุกวันนี้ไม่ทนเหมือนสมัยผมเด็กๆนะสมัยผมเด็กๆนี่ ยิงแบบว่า สุดยอดเลยอะ ยิงขี้กระปอมนะครับยิงกิ้งก่า นะครับ เดี๋ยว ขอจิบกาแฟนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากคำขอบคุณนะครับ คำขอบคุณนะครับในปีที่แล้วเนี่ยผมแบบแย่มากๆนะครับ แย่มากๆ แต่ว่า ยังดีที่ คนรอบข้างนะครับคนรอบข้างผมเนี่ย ช่วยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับ คอยช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อตาแม่ยาย หรือว่าคุณลุงคุณป้านะครับ คุณลุงคุณป้าทั้งสองฝั่งนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณ พ่อคุณแม่นะครับ คุณแม่นะครับ ส่วน คุณแม่แล้วก็ พี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วย สนับสนุนนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาก็แย่นะครับปีที่แล้วแย่นะครับ แย่มากๆ ครับ ใครที่ราศีเมษก็จะรู้ดีนะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ชายผมพี่ชาย ทั้งสามนะครับพี่ชายแล้วก็ คุณป้าที่อยู่ทางอุดรนะครับ ครับญาติๆนะครับไม่งั้นโอ้แย่นะครับปีนี้ก็หวังว่านะครับ จะเป็นปีที่ มันดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น นะครับ ผมก็รู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นนะ นะดีขึ้นตอนปีที่แล้วเนี่ยโอ้ผม แย่มากนะกำลังใจก็แย่มันแย่ไปทุกอย่างนะ งานก็ตกงานด้วย ตกงานนะครับไม่มีงานแล้วก็ ลูกก็ยังเล็กๆนะยังไม่ค่อยประสีประสาเท่าไหร่ ก็เลยอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันหนักนิดนึงครับ ปีนี้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ ก็ขออวยพรให้ FC นะครับ ทั้งหมด ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวล FC ทุกๆคนนะครับ FC ทุกๆคนนะครับ จง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับในปี 2565 นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ เป็นคลิปที่แบบ ผมอยากขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาจากใจนะครับ ขอบคุณมาจากใจเลยนะครับ ใจจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ คลิป ปีหน้านะครับ ปีหน้านะครับ ก็คือปีหน้าได้เลย <laughs> ปีหน้านะครับ เดี๋ยวจะขยันทำคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ว่าจะยิงไก่ไม่ได้ยิงเลย ยางขาดหมดแล้ว บ๊ายบาย